บทที่สิบแปด ชายหนุ่มรู้สึกว่าสารที่ได้รับจี้ลงไปในดวงวิญญาณเขาเลยทีเดียว ถ้อยคำที่ราวกับมีชีวิต ประทับแน่นกับตัวเขาชั่วกัปกัลป์ ขณะที่เขาพักกายหลังจากละร่างยับเยินของตนมา เราสองคนต่างนึกถึงความหมายของคำแสนเรียบง่ายประโยคนั้น ในระดับที่ไม่เหมือนกันเลย การบำบัดวันนี้เริ่มต้นเป็นปกติเหมือนเช่นเคย ผมย้อนอดีตเปโดรอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ภวังค์สะกดจิตเร็วยิ่ง จังหวะการหายใจของเขาลึกและสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อร่างกายหย่อนคลายเต็มที่ การสะกดจิตช่วยรวบรวมสมาธิให้ห้วงความคิดทะลุขีดจำกัดของห้วงอวกาศและกาลเวลาไป ระลึกเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นไกลแสนไกลก่อนที่เขาจะมาเกิดในชาติที่เป็นเปโดร ผมใส่รองเท้าสีน้ำตาล ชายหนุ่มสังเกตภาพทันทีที่เห็นสังขารตัวเองในชาติก่อน รองเท้าทั้งเก่าทั้งขาด ผมเป็นผู้ชายอายุราวสี่สิบ เขาเพิ่มรายละเอียดให้ผมโดยผมไม่ต้องแทรกอะไรเลย ตรงกลางกระหม่อมล้านๆ ส่วนผมรอบๆหัวเริ่มเป็นหงอกแล้ว ผมตรงข้างขมับกับเคราเป็นสีดอกเลา เคราสั้นเล็มเข้ารูปตามแก้มเลยทีเดียว เขาใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากทีเดียว ผมชอบวิธีการบรรยายที่ถูกต้องแม่นยำของเขาก็จริง แต่รู้สึกว่าเวลางวดลงทุกที ไปข้างหน้าเลยครับ ผมแนะนำ ลองดูว่าชาตินี้คุณทำอะไรไป ถึงช่วงเหตุการณ์สำคัญในชีวิตคุณเลยครับ แว่นตาของผมมีโซ่เล็กๆคล้องอยู่ เขาเล่า ยังติดกับภาพลักษณ์ที่ตาเห็นอยู่ จมูกผมใหญ่ ผิวของผมสีขาวซีดมาก สำหรับคนไข้ที่ถูกสะกดจิตแล้ว การขืนคำแนะนำของผมถือเป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติแต่อย่างใด ผมเรียนรู้มาว่า หมอนำคนไข้ไม่ได้เสมอไป บางทีคนไข้นำหมอเองเสียด้วยซ้ำ ชาตินี้คุณทำอะไรบ้าง ผมถาม ผมเป็นหมอ เขาตอบเรียบ เป็นหมอบ้านนอก ผมทำงานหนักมาก ชาวบ้านส่วนใหญ่ยากจน แต่ผมก็รักษาให้ ชาวบ้านมีจิตใจดีกันทั้งนั้น ที่ที่คุณอยู่นี่รู้ไหมว่าชื่ออะไร ผมรู้แต่ว่าเป็นชนบทในโอไฮโอ รู้ปีคศไหมครับ ผมคิดว่าราวๆปลายศตวรรษที่สิบแปด แล้วชื่อคุณล่ะครับ ผมค่อยๆถาม โทมัส ผมชื่อโทมัส จำนามสกุลได้ไหมครับ อักษรตัวแรกเป็นตัวดี ดิกชันหรือดิกกินส์ หรืออะไรคล้ายๆประมาณนี้แหละครับ ผมรู้สึกไม่ดีเลย เขาบอกผม มีอะไรหรือครับ ผมรู้สึกเสียใจมาก เสียใจมากๆ ผมไม่อยากทนอยู่อีกต่อไปแล้ว เขากระโดดข้ามไปหาช่วงเวลาวิกฤตของชีวิตเลย คุณมีเรื่องเสียใจเพราะอะไรหรือ ผมถามเขา ผมเคยหมดกำลังใจมาก่อนนี้แล้ว เขาอธิบายให้ผมเข้าใจ รู้สึกขึ้นมาแล้วก็หาย แต่คราวนี้มันรุนแรงที่สุดแล้ว ไม่เคยแย่ถึงขนาดนี้มาก่อนเลย สองเรื่องนี้มันมากจนผมทนไม่ไหว ผมทนอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว สองเรื่องนี่คืออะไรกัน คนไข้ผมตาย อาการไข้เอาชีวิตเขาไป ญาติพี่น้องของเขามาฝากชีวิตให้ผมเป็นคนช่วย พวกเขาทุ่มเทความศรัทธาไว้ที่ตัวผมคนเดียว แต่ผมกลับทำไม่ได้ ผมทำให้พวกเขาผิดหวัง พวกเขาต้องดิ้นรน กระเสือกกระสน เอาชีวิตรอด ผมกลับช่วยคนไข้ไว้ไม่ได้ แม้ว่าหมอจะช่วยจนสุดความสามารถแล้ว บางทีก็รักษาชีวิตคนไข้ไม่ได้หรอกครับ ยิ่งในยุคศตวรรษที่สิบแปดด้วยแล้ว ยิ่งยาก ผมกำลังพยายามปลดความรู้สึกผิดและปลอบใจเขาจากความสิ้นหวังท้อแท้ จากเหตุการณ์ซึ่งเกิดมาแล้วกว่าตั้งร้อยปี ผมอาจเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ไม่ได้ แต่เปลี่ยนความคิดที่เขามีได้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดแล้ว แต่ผมยังพอช่วยเปโดรไว้ได้ ด้วยการช่วยให้เขาเข้าใจ ช่วยเขาให้มองสถานการณ์จากมุมมองที่สูงกว่า และถอยห่างออกมามากกว่าเดิม เขาเงียบไป ผมได้แต่หวังว่าการช่วยบำบัดที่มุ่งไปที่ระดับความเข้าใจ พ้นความเป็นโทมัสคงไม่ได้ ไปกระทบให้เขาหลุดออกมาจากชาติภพของหมอ ผมยังไม่เจออีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งไปซ้ำให้ความรู้สึกหมดกำลังใจจะมีชีวิตอยู่ของเขาหนักยิ่งขึ้นเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณเสียใจคือเรื่องอะไรหรือครับ ผมพยายามถาม พยายามเอายักษ์จินนี่กลับเข้าขวดอีกครั้ง เมียผมทิ้งผมไป เขาตอบ ทำเอาผมหายใจโล่งอกที่ได้คุยกับหมอโทมัสอีก เธอทิ้งคุณเหรอครับ ผมทวนคำ หนุนให้เขากล้าเล่าออกมา ครับ เขาตอบคำถามอย่างเสียใจ ชีวิตเราลำบากมาก เราไม่มีปัญญามีลูกได้ด้วยซ้ำ เธอกลับไปอยู่กับครอบครัวที่บอสตัน ผมละอายแก่ใจมาก ผมช่วยเธอไม่ได้เลย ผมไม่มีปัญญาทำให้เธอมีความสุขได้ คราวนี้ผมไม่พยายามไปบำบัดห้วงความคิดขั้นสูงของเขาแล้ว ผมขอให้โทมัสข้ามเวลาไปข้างหน้าถึงเหตุการณ์สำคัญในชีวิตแทน เราค่อยมาบำบัดจิตกันทีหลังได้ ยามที่เขาทบทวนบทเรียนในชีวิตชาตินี้ ระหว่างยังอยู่ในภวังค์สะกดจิตอยู่ หรือหลังจากนั้นตอนที่เขาตื่นจากการสะกดจิตแล้วก็ได้เช่นกัน ผมมีปืนกระบอกหนึ่ง เขาอธิบาย ผมจะยิงตัวตายจบชีวิตทรมานทรกรรมเสียที ผมพยายามข่มตัวเองไม่ให้ถามว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ปืนยุติ แทนที่จะเป็นยาหรือยาพิษที่หมอมีไว้ในครอบครองได้ เขาเลือกตัดสินใจไปต้องร้อยกว่าปีล่วงมาแล้ว คำถามอาจจะมาจากตัวผมเองที่อยากหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสิ้นหวัง สิ้นหวังขนาดหนักจนถึงระดับที่ผลักเขาเข้าไปหาการทำลายตัวเอง แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก ผมถามเขา ผมทำไปแล้วครับ เขาตอบเสียงเรียบ ผมยิงกรอกปากตัวเอง ตอนนี้ผมเห็นร่างตัวเอง เลือดนองไปหมด นองไปหมด เขาละจากร่างมา และก็กำลังมองจากระยะห่าง ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง ผมถาม สับสน ผมยังเสียใจอยู่ ผมเหนื่อยเหลือเกิน เขาตอบ แต่ผมยังพักไม่ได้ ไม่ใช่ตอนนี้ มีคนคนหนึ่งรอผมอยู่ที่นี่ ใครอยู่ตรงนั้น ผมไม่รู้จัก คนที่สำคัญมาก เขามีบางอย่างจะบอกผม เขาจะบอกอะไรกับคุณ บอกว่า ผมอยู่อย่างเป็นคนดี จนถึงวันสุดท้าย ผมไม่ควรจบชีวิตตัวเองเลย แต่เหมือนเขาจะรู้ว่ายังไงผมก็จะทำในสิ่งที่ทำลงไปแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหม ผมถามเขา ผลักความขัดแย้งไปเสีย คำตอบตรงมาที่ผม ในน้ำเสียงที่ทรงอำนาจกว่า คนพูดเป็นโทมัสหรือเปโดร หรือคนอื่นกันแน่ ผมนึกย้อนไปถึงวิญญาณขั้นสูงที่พูดผ่านแคทเธอรีน เว้นเสียแต่ว่านี่มันหลายปีให้หลังแล้ว และที่นี่ไม่มีแคทเธอรีน การยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความรักต่างหากที่สำคัญ หาใช่ผลลัพธ์ของมันไม่ ยื่นมือไปหาด้วยความรัก สิ่งที่เจ้าต้องทำมีเพียงเท่านี้ จงรักกันและกันไว้ ผลลัพธ์ของการยื่นมือไปช่วยด้วยความรัก มิใช่ผลลัพธ์ที่เจ้ามุ่งไว้ แต่คือผลลัพธ์ต่อกายภาพ เจ้าต้องเยียวยาหัวใจของมนุษย์ต่างหากเล่า เขาพูดให้หมอทั้งสองคนทั้งโทมัสและผมฟัง และเราสองคนก็นิ่งฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นมีอำนาจกว่า มั่นคงกว่า และมีแววสั่งสอนกว่าเสียงของเปโดร เราจะสอนให้เจ้ารู้จักเยียวยาหัวใจมนุษย์ เจ้าจะเข้าใจเอง จงรักกันและกันเถิด เราทั้งคู่ต่างรู้สึกถึงความแรงของถ้อยคำประโยคนั้น ที่ประทับลงในหัวใจของเรา คำพูดมีชีวิต เราจะไม่มีวันลืมมันโดยเด็ดขาด ภายหลังเปโดรได้เล่าให้ผมฟังว่า เขาเห็นและได้ยินทุกอย่างชัดเจนว่า ผู้มาเยือนมีพรายแสงสว่างเรืองทั่วกาย สื่อสารกับเขาเป็นถ้อยคำที่เต้นระริกอยู่ท่ามกลางแสงจ้า รวมตัวเป็นสะพานข้ามช่อง ระหว่างเขากับผู้มาเยือน ผมเองก็ได้ยินคำพูดเดียวกัน ผมแน่ใจว่าประโยคนี้ตั้งใจส่งมาเพื่อผมด้วย บทเรียนสำคัญเดินทางมาถึงตรงหน้าผมแล้ว ยื่นมือออกไปด้วยความรักและความอาทร และจงอย่ากลัดกลุ้มกังวลนักต่อผลที่ออกมา อย่าพยายามจบชีวิตตนเองก่อนเวลาตามธรรมชาติจะมาถึง ภูมิปัญญาขั้นสูงกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์ และเป็นผู้รู้เวลาของทุกสรรพสิ่งเอง ชะตา ลิขิตกับจิตอิสระ Destiny and Free Will ต่างอยู่ร่วมกันอย่างแนบชิด จงอย่าวัดค่าการรักษาด้วยผลทางร่างกายเลย การรักษาจะมีได้หลายระดับไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่การรักษาที่แท้ต้องปรากฏที่ระดับหัวใจ บางทีผมอาจจะได้เรียนรู้การรักษาหัวใจคนก็เป็นได้ เหนือสิ่งใดทั้งสิ้น จงรักและเข้าใจกัน เป็นปัญญาอันไร้กาลเวลา เข้าใจง่าย แต่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะจำได้ ในห้วงความคิดของผมย้อนกลับไปหาเปโดร การพลัดพรากและสูญเสียดูจะเป็นตราประทับชีวิตหลากหลายชาติหลากหลายภพของเขาซะจริง ชาตินี้มันทำให้เขาถึงกับฆ่าตัวตาย เขาถูกเตือนแล้วว่าอย่าจบชีวิตลงก่อนถึงเวลา ทว่าความสูญเสียปรากฏขึ้นใหม่ และความทุกข์ระทมก็หวนกลับมาอีก เขาจะยังจำคำเตือนได้ไหม หรือว่าความสิ้นหวังหมดกำลังใจที่มีอยู่จะเอาชนะเขาได้อีกครั้ง มันปวดร้าวปานไหนที่เป็นหมอรักษาคนแต่ช่วยชีวิตคนไข้ไว้ไม่ได้ ความล้มเหลวของอลิซาเบธในภพอียิปต์โบราณ ความสิ้นหวังของเปโดรในภพของหมอโทมัส ประสบการณ์อันเจ็บปวดของผมเองในฐานะหมอรักษาคน ความสะเทือนใจครั้งแรกในฐานะหมอผู้ไม่อาจหยุดโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไข้ไปได้ เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ในช่วงที่ผมกำลังอยู่ปีที่สาม คณะแพทยศาสตร์เยล ต้องเรียนฝึกดูคนไข้เป็นครั้งแรก ผมเริ่มฝึกที่แผนกกุมารเวช ได้รับมอบหมายให้ดูแลแดนนี่ พ่อหนูวัยเจ็ดขวบ มีเนื้องอกขนาดใหญ่ในตับที่เรียกว่า Wilms Tumor ปรากฏเฉพาะในเด็กเล็กเท่านั้น ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ อาการยิ่งแสดงให้เห็นง่าย เจ็ดขวบไม่นับว่าเด็กแล้วสำหรับเนื้อร้ายมะเร็งชนิดนี้ แดนนี่ถือเป็นคนไข้จริงคนแรกในชีวิตของการเป็นหมอของผม ก่อนจะมาดูแลแก ประสบการณ์ที่เคยมีมักได้จากการเรียนในห้องเรียน ห้องเลคเชอร์ ห้องแลบ และการนั่งหลังขดหลังแข็งนับสิบนับร้อยชั่วโมง ไม่สิ้นสุด ถ่างตาท่องหนังสือสถานเดียว ปีสามเป็นปีที่เราต้องมีประสบการณ์ข้างเตียงคนไข้จริง เราจะโดนส่งตัวมายังวอร์ดโรงพยาบาล ดูแลคนไข้ พอแล้วกับการท่องและทฤษฎี เวลาของการปฏิบัติจริงมาถึงแล้ว ผมต้องเจาะเลือดแดนนี่ไปเข้าแลบตรวจ ผมจะเป็นคนจัดการเรื่องปลีกย่อยที่เขาเรียกกันตามภาษาคนที่เขาฝึกจนเป็นแล้วว่า Scut Work แต่สำหรับนักเรียนแพทย์ปีสามอย่างพวกผม ถือว่ามีความหมายมาก แดนนี่เป็นเด็กที่น่ารักจับใจ แต่ความผูกพันของเราแน่นแฟ้นมาก และพิเศษมาก เพราะแกเป็นคนไข้คนแรกในชีวิตของผมนั่นเอง แดนนี่ต่อสู้กับมะเร็งอย่างกล้าหาญ ผมของแกร่วงศีรษะ จากการรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัด คีโมเทอราปี ที่ได้ผลที่สุดแต่ก็มีผลข้างเคียงที่สุด ท้องของหนูน้อยบวมขึ้นจนน่ากลัว แต่แกก็ยังมีกำลังใจ พ่อแม่ของแกกับผมเริ่มมีความหวัง เปอร์เซ็นต์ของเด็กที่สามารถรอดจากเนื้อร้ายระยะนั้นมีสูงทีเดียว ในกลุ่มแพทย์ที่รักษาแดนนี่ ผมเป็นคนอายุน้อยที่สุดในทีม นักเรียนแพทย์จะรู้จักยารักษาคนไข้น้อยกว่าแพทย์ฝึกหัด แพทย์เวรหรือแพทย์ผู้ตรวจอาการ แพทย์ที่เอ่ยมานั้นจะยุ่งอยู่กับการงานของตัว นักเรียนแพทย์จึงไม่มีเวลาว่าง กว่าใครที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคนไข้ พูดคุยกับครอบครัวผู้ป่วยทั่วไป ที่ปฏิบัติกันมา นักเรียนแพทย์ถือว่าการทำความรู้จักครอบครัวผู้ป่วยและผู้ป่วยเองสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เราจะได้รับมอบหมายให้เป็นคนไปคุยกับญาติญาติหรือฝากเรื่องบอกคนไข้เอง แดนนี่เป็นคนไข้คนสำคัญของผม ผมชอบแกมาก ผมมักจะนั่งข้างเตียงแก ชวนอ่าน ชวนเล่นเกม ชวนอ่านนิทานให้ฟัง หรือคุยเล่นกันทั้งวัน ผมชื่นชมความกล้าหาญของแกมาก ผมยังใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในห้องโรงพยาบาลอันมืดและทึม ที่แดนนี่นอนป่วยอยู่ เรายังไปกินข้าวด้วยกันในคาเฟ่เทเรียของโรงพยาบาลเลย พ่อแม่ของเขากลัวก็จริง แต่ก็ได้กำลังใจมาเยอะจากอาการที่ยังดีอยู่ของแดนนี่ ไม่ทันไร อาการของแดนนี่ก็ทรุดหนักลงกระทันหัน การติดเชื้อทางเดินหายใจ ทำให้ภูมิคุ้มกันของแดนนี่อ่อนแอลงถึงขีดอันตราย แกเริ่มหายใจขัด ในตาที่เคยสดใสซุกซน เปลี่ยนเป็นซีดเซียวและขุ่นมัว ผมโดนกันไปอยู่ปลายเตียงโดยแพทย์อาวุโสกว่าของทีมรักษาที่เข้ามาดูอาการ ผมนั่งเป็นเพื่อนพ่อกับแม่ของแดนนี่ รู้สึกตัวเองไม่ได้ความ ช่วยอะไรไม่ได้เลย และกลัวเหมือนขาดใจ มะเร็งชนะแล้ว พ่อหนูแดนนี่หมดลมหายใจ ผมเสียใจจนไม่อาจอยู่กับพ่อแม่ของแกได้นานกว่านี้ จึงได้แต่พูดด้วยคำปลอบสั้นๆแสนห้วนและกอดเพียงนิดเดียว ผมถือว่าความเจ็บปวดของพวกเขาคือความปวดรวดร้าวของผมด้วยในตอนนั้น สามปีต่อมาเมื่อลูกชายของผมตายในโรงพยาบาล ผมยิ่งเข้าใจความรู้สึกนี้ลึกเข้าไปในหัวอกยิ่งกว่าเดิม แต่ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนตัวเองต้องรับผิดชอบการตายของแดนนี่ ราวกับว่าตัวผมจะทำอะไรก็ได้เพื่อช่วยแก เพื่อทำให้แกไม่ต้องตาย ความล้มเหลว ที่จะช่วยชีวิตคนไข้ มันกระแทกเข้าไปถึงที่สุดของวิญญาณคนเป็นหมอทุกคน ผมเข้าใจความสิ้นหวังของโทมัสดี แม้คนไข้ทางจิตน้อยรายที่จะตายด้วยโรค แต่การที่เราได้ช่วยคนไข้ ซึ่งอาการหนักมาก ให้หายไม่ได้ก็ทำให้หมอสะเทือนใจ และคิดว่าตัวเองช่างช่วยอะไรคนไข้ไม่ได้เลยเหมือนกัน สมัยผมเป็นประธานแผนกจิตเวชที่เมาท์ไซนาย ผมรักษาคนไข้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและมีพรสวรรค์มาก วัยเพิ่งจะสามสิบกว่า เป็นผู้หญิงทำงานที่ประสบความสำเร็จ เพิ่งแต่งงานและมีชีวิตสมรสที่มีความสุข และแล้วเธอก็เริ่มมีอาการทางประสาทพารานอยทีละน้อยทีละน้อย เป็นโรคประสาทหวาดผวากลัวคนทำร้าย กลัวคนจะมาฆ่า เป็นอาการที่พบบ่อยมาก อาการพารานอยของเธอรุนแรงขึ้นทุกที ทั้งที่ให้ยาไปกิน ทั้งเข้ารับการบำบัดทางจิต ทั้งรับตัวมารักษา ทั้งผมและบรรดาที่ปรึกษา ซึ่งผมเรียกเข้ามาช่วย ต่างไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรักษาเธอไม่ได้ เพราะ เพราะการเกิดของโรค อาการของโรค ผลตรวจโรคออกมา ก็พบว่าไม่ใช่ทั้ง โรคจิตเภท หรือโรคภาวะแมเนีย หรือความพิการทางจิตแต่อย่างใด อาการของเธอแย่ลงอย่างรวดเร็วหลังจากเดินทางไปพักผ่อนแถบตะวันออกไกล ผลตรวจครั้งหนึ่งแสดงภูมิต้านทานที่สูงมากเกินขีดปกติ แต่ก็ยังไม่มียาตัวไหนช่วยเธอได้ ไม่มีวิธีบำบัดทางจิตวิธีใดที่รักษาเธอได้ อาการของเธอแย่ลงไปเรื่อยๆ และแล้วผมก็เห็นตัวเองไร้ค่า ไม่มีน้ำยาจะช่วยอะไรได้อีกครั้งหนึ่งในชีวิต ความสะเทือนใจของผู้เป็นหมอ ช่วยคนแต่ไม่อาจช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้ การยื่นมือไปหาด้วยความรัก การพยายามทำจนสุดกำลังความสามารถ และไม่พะวงถึงแต่ผลลัพธ์หรือบทสรุป นี่เองคือคำตอบ แนวคิดอันเรียบง่ายนี้ ยิ่งคล้ายจะสั่นระรัวความจริงให้ผมได้ยิน เป็นเสมือนยาสมานความเข้าใจ ที่คนที่เป็นหมอทุกคนต้องการ เมื่อคิดได้ดังนี้ ผมจึงรู้แล้วว่า ผมได้ยื่นมือไปหาแดนนี่ด้วยความรัก และแกก็ได้ยื่นมือแห่งความรัก กลับมาหาผมแล้วเช่นกัน